อนิเมะ hellsparadise สุขาวดีอเวจีซีซั่นสองฉายวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับ สองพันยี่สิบหก ที่จะถึงนี้ ก็ยังเป็นสตูดิโอแมปป้าเหมือนเดิมที่ทำซีซั่นแรกไว้ในปี สองพันยี่สิบสาม ตอนซีซั่นแรกก็มีก็มีบ่นๆนะว่าน้ำภาพมันดู drop แต่ซีซั่นสองนี้โอกาสแก้ตัวสูตรนั้นมีเวลาทำนาน และที่ดูในโปรอย่างถือว่าดีนะนานดีเลยในโปรอย่างที่เห็นนะฉากต่อสู้การลุนสีแสนเนาอะไรต่างๆนะค่อนข้างจะโอเคเลยแล้วแล้วดีเลย หลังจากที่ซีซั่นแรกตอนจบที่จำได้ก็คือพระเอกอาการสับสนเรื่องเรื่องภรรยาตัวเอง ก็ดูว่าจะเป็นในเป้าในการปราบเซียนเอาชีวิตรอดบนเกาะนี้ ผมก็อยากดูเป้านะในเรื่องมันค่อนข้างน่าติดตามของมหาวิทยาฉายแปดมกราของเรื่องนี้ฉาย สิบเอ็ด มกราก็ถือว่าแบนมาฉายโอเคนะทำให้เรื่องสองเรื่องไม่ชนกันก็ก็ช่วยกันกระจายกันไป ส่วนในไทยก็น่าจะ Netflix เหมือนเดิมนะตอนซีซั่นแรกนะ Netflix ไม่รู้ว่าเวลาจะสิบเอ็ดมกราพอดีเป๊ะปะนะที่ญี่ปุ่นเรียกว่าไทยสองชั่วโมงถ้าใครเคยอ่านเรื่องนี้มา หรือเคยดูอนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถพูดได้นะว่าคุณรอดูอนิเมะซีซั่นสองไหมหรือว่าอยากดูไหมอะไรประมาณนั้นก็คอมเมนต์ได้นะครับ